เจริญพรญาติโยมท่านพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน อาตมาภาพพระมหาพุทธ ทิตสิโป ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาด วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งพระเดชพระคุณนั้นได้มีเมตตาให้อาตมาภาพได้มาทำหน้าที่ อนุโมทนากับท่านผู้เป็นเจ้าภาพ ในการที่ ท่านทั้งหลายได้นำจตุปัจจัยมาบริจาคมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดของพวกเรา ซึ่งบัดนี้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาตมาภาพเองก็จะได้ขอแนะนำคน ซึ่งนั่งอยู่ฝั่งขวามือของอาตมาภาพนี้ก็เป็นกำลังสำคัญ อีกท่านหนึ่ง และก็เรียกว่าเป็น ผู้ให้กำเนิดก็ว่าได้ นะซึ่งท่านมีความปรารถนาตั้งใจ โดยเฉพาะเรื่องของการสร้างวัด ท่านมีความปรารถนามาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที นะซึ่งก็มีความตั้งใจอยากจะถวายที่ ซึ่งเป็นที่ส่วนตัวของท่านที่จะได้สร้างวัดประจำหมู่บ้านของพวกเรา นะซึ่งท่านนี้ที่นั่งอยู่เบื้องมือเบื้องหน้าของอาตมาภาพตรงนี้ก็คือคุณโยม ย่าฤทธิ์นะหรือว่าคุณโยมยายฤทธิ์ของพวกเรานะคุณโยมยาย ซึ่งตอนนี้ก็จะได้ขอถามโยมยายว่า ตอนนี้ศาลาปฏิบัติธรรมเรานี่โยมยายก็ กำลังจะได้มุงหลังคาและก็ เป็นสิ่งที่โชคดีเบื้องต้นเราได้รับสายทานศรัทธามาจาก บุคคลใดโยมยาย ชื่อโยม
มาจาก โยมออน
ออน
โยมออน
โยมเฮง
เก่งโยมเมา
โยมเมาจานสันเทีย
จ้ะ
นะพร้อมทั้งญาติพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่วงศาคณาญาติและก็หลายๆท่านก็มาร่วมด้วยช่วยกันบริจาคได้จตุปัจจัยในวันที่
จ้ะ จ้ะ
16 กรกฎาคม
จ้ะ
2560 นี้ได้ปัจจัยทั้งหมดเท่าไหร่โยมใหญ่
100,000 100,000ก็
แสนถ้วนเลยเนาะ
จ้ะ
งั้นก็นี่ก็คือรายนามผู้เป็นเจ้าภาพ มุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมก็คือคุณโยมพ่อเพ็งคุณโยมเมา และก็คุณโยมอ่อนจานสันเทียพร้อมทั้ง ญาติพี่น้องนะปู่เฒ่าย่าแก่ก็มาร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เบื้องต้นนะจนทำให้เราได้นำปัจจัยนี้ ในการที่จะได้มุงหลังคาต่อไป ทีนี้ก็วันนั้นก็ทราบความว่ามีโยมทองใบยุบใจสงฆ์เนาะโยมยายเนาะ
จ้ะ
โยมทองใบยุบใจสงฆ์นี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความสำคัญ ก็ช่วย บริจาควัดเรามาโดยตลอดตอนนี้เรากำลังที่จะนั่งบันทึกภาพก็คือด้านหลังของเราก็กำลังที่จะ ได้นำหลังคานะซึ่งทางวัดได้สั่งมาก็กำลังที่จะขนลงและก็จะได้มุงในวันพรุ่งนี้ตรงกับวันที่ 23 กรกฎาคม 2560 เล่าอธิบายขยายความโยมยายว่าหลังคาที่เราได้มุงศาลาปฏิบัติธรรมทั้งหมด เป็นงบจำนวนเงิน 133,000 บาทโยมยาย
จ้ะ
133,000 บาทฉะนั้นเราได้ปัจจัยของคุณโยมออนมา 100,000 บาทตรงนี้ก็ทำให้ทางวัด ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีเนาะโยมยายเนาะ
จ้ะ
คือจะเล่าอธิบายขยายความจริงๆแล้วก็ต้อง ขออนุโมทนาตั้งแต่เบื้องต้นนะก็คือคุณโยมยายของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือคุณโยมยายฤทธิ์หรือว่าคุณโยมย่าฤทธิ์ของเราซึ่งท่านก็ เป็นกระบอกเสียงให้กับทางวัด ก็ได้นำข่าวสารการกุศลไปบอกบุญกับคุณโยมออนแล้วก็บอกบุญกับมากมายหลากหลายที่เนาะโยมยายมีใครบ้างโยมยาย
จ้ะ ก็มี
โยมออนเนาะก็มาแล้วได้ 100,000 บาท
รองเจ้าวัดบ้านหนองค่าด้วย
นั่นรองเจ้าวาดด้วยท่านก็
จะมาวันที่28
ว่าที่28นี่ก็เป็นสิ่งที่พวกเรานั้นตื้นตันใจอันนี้ก็มาจากโยมยายไปบอกกล่าวเล่าความ
จ้ะ
แล้วก็ทราบความว่าโยมยาย จะมีลูกเต้าเหล่าหลานของคุณโยมยายบ้างอะไรบ้างนะโยมยายเนาะถ้าก็มีโอกาส แล้วก็ทราบความว่าโยมยายของเรานี่ท่านก็บริจาคมุงหลังคาไปเท่าไหร่โยมยาย
9,000
9,000 บาทนี่ก็เป็น สิ่งที่น่าอนุโมทนาท่านก็มีความตั้งใจปรารถนาสูงที่จริงโยมยายของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้คุณโยมยายฤทธิ์นี่นอกจากมาปฏิบัติธรรมประจำทุกวันพระไม่พอท่านก็ ยังมาร่วมสร้างอานิสงส์นะตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็คือ มีการก่อร่างสร้างวัดมานะก็มีคุณโยมพ่อช่วยนี่ก็เป็นสามีของคุณโยมยายฤทธิ์ของเราแล้วก็คุณโยมยายฤทธิ์ท่านก็สร้างมาตั้งแต่เบื้องต้นเลยก็บริจาคตั้งแต่ปูนตั้งแต่เสาตั้งแต่อิฐบล็อกต่างๆจนกระทั่งว่าได้มุงหลังคาก็ยังเป็นเจ้าภาพนะ 9,000 บาทนี่การได้มุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมนี่มีอานิสงส์นะโยมยายเนาะ
จ้ะ
โยมยายก็ตั้งใจสูงเพราะว่าการมุงหลังคานี้ก็จะมีอานิสงส์เช่นหมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุ้มชูอุปถัมภ์ บางทีเราก็จะมีลูกเต้าเหล่าหลานดูแลนะเป็นที่อาศัยนะร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบไหนเอาถามโยมยายเป็นยังไงบ้างโยมยายตั้งแต่เราสร้างวัดมาปี 2556 จนล่วงมาปี 2560 รู้สึกว่าปีนี้ ค่อนข้างจะมาได้ไวการก่อฉาบด้านล่างก็เสร็จสับเรียบร้อยเจ้าภาพกระเบื้องก็เข้ามาแล้วเจ้าภาพหน้าต่างก็มีพร้อมเสร็จสับเรากำลังขึ้นด้านบนและก็หลังคาจะได้มุงกันในวันพรุ่งนี้แต่ก่อนโยมยายนี่ทราบความว่าเอ๊ะฉันจะได้เห็นศาลาไหมเนาะอะไรต่างๆนี่เห็นโยมยายนี่บ่นอยู่ตลอดเวลาคือความตั้งใจสูงอยากเห็นศาลาในขณะที่ตัวเองเนี่ยยังมีกำลังวังชาอยู่เป็นยังไงโยมยายลองอธิบายถึง ความภูมิใจยังไงบ้าง
ก็ ได้ความกรุณาจากท่านมหาพุทธเนี่ยจ้ะ
จ้า
ที่ดำเนินงานช่วย
จ้า
มาตลอด
จ้า
ตอนนั้นท่านก็ไม่สบายหายไปช่วงหนึ่ง
จ้า พักหนึ่งเนาะ
จ้ะก็เลยก็ชะงักไปชัดไปพักหนึ่ง
รู้สึกว่า <laughs> อ้าว
ชะงักไปพักหนึ่งแล้วก็
จับต้นชนปลายยังไม่ได้เลยเนาะโยมยายตอนนี้เป็นยังไงมาปีนี้
พอ จ้ะ ก็ ปีนี้เริ่มเห็นไว
เห็น
เห็น
การสร้างการทำพวกพี่น้องเราก็มารุยกันต่ออะไรต่อทีนี้โยมยายดูปีนี้นี่โยมยายเห็นหลังคาแล้วไม่นึกว่าเอ๊ะหลังคาเนี่ยมันจะไปทรงไหนเนาะตอนแรกเราก็มองเห็นเป็นเพียงเสาหัวกุดอยู่พอ
จ้า จ้า
เรามาเอ๊ะหลังคาจะทรงไหนพอได้เห็นอะไรเห็นหลังคาเนี่ยโยมยายตรงนี้เราเป็นหลังคาแบบทรงไทยสวยเดี๋ยวเขาจะทำจั่วขึ้นสวยงามมากเลยโยมยายเห็นแล้วมันเป็นยังไงโยมยายรู้สึก
โอ้ดีใจ
เป็นไงบ้าง
ปลื้มใจมากเลย
ปลื้มปลื้มปลื้ม
ที่มาถึงนี่นะไม่คิดว่าจะเห็นไวขนาดนี้นะ
ไม่นึกว่าจะได้อะไรเห็นอย่างนี้เนาะ
จ้า
แล้วหลังคากับศาลานี่ทรงสวยใครมาก็ประทับใจนะโยมยายเนาะพวกเราได้สร้างกันตั้งแต่เบื้องต้นไม่นึกว่าเราจะมาได้ขนาดนี้
จ้า จ้า
วัดของเรานี่แม้จะเป็นบ้านเล็กๆที่ก็ไม่กว้างใหญ่แต่เราสร้างกันได้สวยงามแล้วก็ศาลาของเราเนี่ยก็คือว่าไว้สำหรับการจัดทำบุญสำหรับปฏิบัติธรรมทำกิจกรรมต่างๆในพระพุทธศาสนาและก็ยังเป็นที่ พระภิกษุสงฆ์สามเณรมาประพฤติปฏิบัติได้มาจำพรรษาโยมใหญ่ทีนี้โยมยายลองอธิบายที่ว่าทุกปีที่ผ่านมาเอาหน้าฝนนี่พอถึงเวลานี่ จำพรรษาโยมแม่ขาวพอถึงเวลาฝนตกปั๊บเป็นยังไงโยมยาย เป็นยังไงบ้างลองอธิบายในเบื้องต้นว่ามัน
โอ้ฝนตกก็เปียกนะเที่ยวไปอยู่ตรงมุมนั่นมุมนี่เนาะหลบฝนนะสาดมาทางนี้ก็วิ่งไปอยู่ทางโน้นนะ
<laughs> วิ่งไปทางโน้น ก็เป็นอยู่อย่างนี้เนาะตลอดโยมยายแต่ว่าใจมันก็ไม่ท้อเนาะโยมยายเนาะ
จ้า อยู่ตลอด จ้า
มันก็มีความตั้งใจเราอยากจะมาปฏิบัติธรรมฝนมันจะตกแต่เราก็สู้กันเนาะโยมยาย
จ้า
มาปีนี้เป็นยังไงโยมยายฝนตกแรงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง
ฝนตกแรงๆก็สบายเนี่ย
สบาย ไม่กังวลไม่ต้องไปกังวลไม่มีฟ้าฝนไม่ต้องคิดมากนะโยมยาย
จ้า ไม่ต้องคิดมาก จ้า
อันนี้ก็แสดงว่าศาลาปฏิบัติธรรมของเราคิดว่าปีนี้นะโยมยายปี 2560 นี้น่า จะสำเร็จ
จ้า
นะโยมยายเนาะก็หลังคาเอ่ยข้างบนเอ่ยก็ช่างกำลังดำเนินการสร้างกันต่ออย่างนั้นก็รู้สึกดีใจแล้วก็โยมยาดิษนี้ก็ต้องยอมรับอนุโมทนากับคุณโยมพ่อช่วยกับคุณโยมยาดิษของเราก็ใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์หลังจากปฏิบัติธรรมทุกวันพระท่านก็นำข่าวสารการกุศลเป็นกระบอกเสียงบอกกล่าวเล่าความตาม พี่น้องต่างๆที่อยู่ ที่ไกลที่ไกลก็ไปบอกกล่าวว่าวัดของเราตอนนี้กำลังสร้างมาถึงนี้นะมีความปรารถนาอยากได้อะไรต่างๆก็ทำให้พี่น้องเราก็ได้หลั่งไหลศรัทธามาจนได้ปัจจัย 100,000 บาทนะจากคุณโยมพ่อเพ่งโยมแม่เมาและก็คุณโยมออนจานสันเทียพร้อมทั้งญาติพี่น้องก็ได้ปัจจัยเหล่านี้ 100,000 บาทมาเป็นเจ้าภาพหลังคานี่ก็มาจากโยมแม่ใหญ่ฤทธิ์ที่ได้ไปบอกกล่าวเล่าความต่างๆแล้วก็จะมีรองเจ้าวาดอีกเนาะโยมยายเนาะก็จะมาไม่กี่วันนี้แล้วก็ลูกเต้าเหล่าหลานโยมยายและโยมยายก็ยังบริจาคปัจจัยตั้ง
จ้ะ
9,000 บาทโอ้ถือว่าเสียดายไหมโยมยาย 9,000 บาทเนี่ย
ไม่ได้เลยจ้ะ
<laughs> ไม่เสียดายเนาะเอ๊ะถ้าเอาไปทำอย่างอื่นนี่ไปกินข้าวไปซื้อที่ซื้อทางหรือจะทำอะไรเป็นประโยชน์ได้หลายอย่างนะ 9,000 บาทเนี่ยโยมยายแต่ว่าบุญมันสำคัญกว่าหรือยังไง
จะซื้ออะไร จ้า ซื้ออะไรก็หมดไปเองไม่ภูมิใจแต่มาทำบุญนี่มันภูมิใจ
หมดไป ภูมิใจ
จ้ะ
โอ้ได้หลังคาได้เป็นเจ้าภาพหลังคานี่โยมยายตื้นตันใจเนาะศาลาปฏิบัติธรรมแล้วหลังคาเราก็สวยด้วยโยมยายเนาะได้เป็นที่มุงบังของผู้ปฏิบัติธรรมได้เป็นที่พักอาศัยของพระภิกษุสงฆ์โอ้มันมีอานิสงส์หลายโยมยายเนาะนี่แสดงว่าโยมยายแม้จะหมด 9,000 หรือหมดกี่บาทก็ตามแต่คุณโยมยายก็ ท่านเต็มใจจะให้มันหมดแล้วก็ตั้งใจจะให้มันหมดเพราะสิ่งที่มันหมดตรงนี้มันเป็นการหมดเกี่ยวกับบุญมันหมดแล้ว มันได้อานิสงส์และก็เป็นกำไรชีวิตเป็นต้นทุนของคุณโยมยายบุญที่โยมยายทำโยมยายก็ได้อานิสงส์ตรงนี้บุญที่เราทำแล้วก็ไม่มีใครสามารถนำไปได้นอกจากตัวเราเองเพราะเขาบอกว่าบุญที่เราทำโจรก็ไม่สามารถปล้นไปได้ใครก็ไม่สามารถขโมยไปได้คนไหนทำคนนั้นก็ได้อย่างนั้นอานิสงส์ที่โยมยายได้สร้างได้ทำตั้งแต่ให้กำลังใจและก็มานำสร้างพร้อมทั้งได้ประกาศเป็นกระบอกเสียงต่างๆทุกอย่างทุกสิ่งที่โยมยายได้ดำเนินการได้ทำอยู่ณบัดนี้นี่จึงชื่อว่าเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างอานิสงส์อย่างยิ่งใหญ่ฉะนั้นอาตมาภาพพระมหาโพธิตาสิโป ในฐานะเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ที่วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาพร้อมทั้งคุณโยมญาติของพวกเราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ก็ขออนุโมทนาอำนวยอวยพรให้ท่านผู้เป็นเจ้าภาพทั้งหลายทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันสร้างบุญกุศลในการมุงหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมที่วัดห้วยยางของเราในคราวครั้งนี้ขอบุญทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนกลับให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความผาสุกความเจริญทั่วหน้ากัน